ครับสวัสดีครับเพ็ญเพชร พาเพลินนะครับพบกับช่วงพ่อบ้านเข้าครัวในยามเย็นๆวันนี้เราก็ไปได้ นะครับหมูมันครับ ซึ่งเป็นหมูป่านะครับสมัยนี้ก็หมูป่าเขาเลี้ยงกันเยอะนะครับเลี้ยงเป็นเศรษฐกิจเพิ่มรายได้กับครอบครัว นะครับเราไปได้มานะสวยงามมากนะครับหมูป่าหนึ่งตัวเราก็จะมาทำเมนูเป็น คั่วกลิ้งหมูป่าพาเพลิน นะครับก็มีวัตถุประสงค์มีวัตถุดิบหลักก็คือเนี่ยหมูป่าแล้วก็พริกแกงเนี่ยครับพริกแกงนี่แบบ เอามาจากบ้านนอกเลยนะครับบ้านนอกจริงๆก็คือแบบคนตามพื้นบ้านแล้วเขาแกงเขาทำเองนะครับอร่อยมากแล้วก็นะครับมีกะปิ นะครับตะไคร้เราจะมาเสริมด้วยตะไคร้นะครับกับข่า แล้วก็พริกไทยสด นะครับแล้วก็ตามด้วย นะตามด้วย ใบมะกรูด เดี๋ยวมาดูนะครับพริกแกงนะครับดูพริกแกงที่นี่คน บ้านนอกคนโบราณเขาตำเองนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็มาเพิ่มเติมด้วยกับตะไคร้กับข่าเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำเลยนะครับว่าเป็นยังไง
ค่ะ
ครับตะไคร้ที่ซอยไว้ก็ใส่ลงไป นะครับข่านะครับ ตำเพื่อเสริม นะครับพริกแกงแล้วก็ตำเลยนะครับ ตำอย่าง ไม่มีเหตุผลตำ ครับหลังจากที่เราเพิ่มเติมด้วยข่ากับตะไคร้นะครับต่อไปแล้วก็เอานะครับพริกที่ นะ เราเตรียมไว้พริกแกงนะครับมาโขลกรวมกันเลย แล้วก็ตามด้วยกะปินะครับกะปิ แล้วก็ทุกอย่างก็โขลกรวมกันเพื่อ เพิ่มรสชาตินะครับเพื่อรสชาติครับตำรวมกันโขลกรวมกันเลย นะครับนี่ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน ครับหลังจากที่เราตำพริกแกงกับข่าตะไคร้เพิ่มนะครับหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับก็มาเตรียมการในเรื่องของหมูป่านะครับเนื้อหมูป่ากันนะครับนี่หั่นเลยนะครับวิธีการรับประทานหมูป่านะครับ ต้องให้กินติดหนังนะครับถึงจะกึดๆหั่นบางๆนะครับหั่นบางๆวิธีการหั่นก็คือหั่นบางๆนะครับให้ติดหนังด้วยนะครับเห็นครับ ให้ติดเป็นหนังอย่างนี้ นะครับนี่หั่นอย่างนี้เลยหั่นบางๆเป็นชิ้นเล็กๆพอนะครับวิธีการรับประทานนะครับเนื้อหมูป่า สมัยนี้เขาเลี้ยงกันเยอะนะครับเขาเลี้ยงกันเยอะ เลี้ยงกันเป็นฟาร์ม ตั้งกระทะนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันเล็กน้อยพอนะครับใส่น้ำมันเล็กน้อยแล้วบอกเจ้าที่3 ครั้ง แล้วเอาพริกแกงที่เราเตรียมไว้ในครกนะครับลงไปทอดให้หอมก่อน นะครับทอดให้หอมนะครับ ทอดให้หอมเอาน้ำมันเล็กน้อยพอนะครับน้ำมันเล็กน้อยพอทอดให้หอม ให้หอมไปทั้งบ้านเลยนะครับ หลังจากที่เราทอดเครื่องนะครับ จนอบอวนหอมไปทั่วยุทธภพเราก็ใส่นะครับเนื้อหมูไปเลยนะครับเนื้อหมูป่าไปเลยผัดให้หอมก่อนนะครับ จังหวะนี้ต้อง ผัดให้หอมก่อนนะครับอย่ารีบเติมน้ำครับ ผัดให้หอมก่อน ผัดให้เข้ากันนะครับให้ เครื่องกับเนื้อหมูเข้ากัน ให้หอมอบอวนไปทั่วยุทธภพ ไปเรื่อยๆนะครับให้เป็นเนื้อเดียวกัน ระหว่าง นะครับเครื่องแกงกับเนื้อหมู ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลย ให้เกิดความหอม เราค่อยเติมน้ำในภายหลัง นะครับตอนนี้ก็นะครับหอมนะครับเครื่องที่เราทอด รวนกับหมูนะครับปลาข้าวหอมครับต่อไปก็คือการเติมน้ำเพื่อให้หมูนะครับเปื่อยนะครับเปื่อยเลย ให้เปื่อยนะครับเคี่ยวไว้ก่อน ครับหลังจากที่เรา นะครับเคี่ยวไปจนนะครับน้ำแห้งนะครับเนี่ยคลุกคลิกเลยนะครับเราก็ชิมรสนะครับชิมรสแล้วก็ตามใจชอบนะครับเพราะว่ามีในความเค็มของเครื่องพริกแกงแล้วก็กะปินะครับชิมรสตามใจชอบแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือนะครับปิดไฟ แล้วก็ เติมด้วยน้ำปลานะครับ แต่งเกล็ดด้วยน้ำปลาเล็กน้อย ครับเป็นน้ำปลาเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วย นะครับพริกไทยเม็ดนะครับพริกไทยเม็ดแล้วก็ นี่พริกไทยเม็ด แล้วก็ใบมะกรูดนะครับโรยเลยนะครับ เราต้องปิดไฟเลยเพราะไม่ฉะนั้นเดี๋ยวไอ้พวกนี้จะเหี่ยวหมดนะครับผักพวกนี้ก็จะเหี่ยวหมดคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ตักใส่จานเลยนะครับ นี่นะครับ ชิมรสตามชอบเลยนะครับเพราะว่าในเน้นย้ำเลยนะครับในความเค็มของกะปิและก็พริกเกลือมันก็มีอยู่แล้วนะครับแค่เติมน้ำปลาแต่งกลิ่นนิดเดียวมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยเดี๋ยวจะตักใส่จานเลยครับนี่ตักใส่จานเลยนะครับ น้ำก็จะคลุกคลิกน่ารับประทาน ครับ ตักใส่จานแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ นะครับ ดูนะครับหนังยังเป็นใสๆเลยนะครับหนังยังใสๆติ๊กๆเลยนะครับ เนี่ยสะดุ้งสะดุ้ง เป็นวุ้นนะครับน่ารับประทานมากนะครับก็หน้าตาก็จะออกมาเสร็จสิ้นกระบวนการ นะคั่วกลิ้งหมูป่าพาเพลินพร้อมเสิร์ฟ เมนูนี้เหมาะสำหรับเป็นกับแกล้มหรือว่ากับข้าวได้นะครับ เหมาะได้ทุกอย่างเลยสำหรับ เป็นทั้งกับแกล้มทั้งกับข้าวแล้วแต่ความถนัดของแต่ละครอบครัวนะครับ แต่สำหรับครอบครัวผมวันนี้น่าจะเป็นกับข้าวนะครับ